ควรพี่แนะนำตัวค่ะ
ค่ะพี่ชุลีวันนะคะ พี่อุ้ยค่ะอยู่กรุงไทยแอคซ่าค่ะภาคตะวันออกค่ะ
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะวันนี้หลังจากได้เล่นกิจกรรมของ PraxisGo แล้วอะค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะให้แนวคิดเพราะว่ามันเอาไปใช้จากเรื่องจริงได้เลยนะคะอย่างทีมพี่อะค่ะนะเราตัดสินใจซื้อประกันกันเยอะนะคะอีกทีมหนึ่งเนี่ยน้องให้น้องลองตัดสินใจซื้อหุ้นเยอะ ปรากฏว่าเจอช่วงจังหวะที่สรุปแล้วเนี่ยหุ้นตกต่ำเขาไม่เหลือเลยแต่ประกันชีวิตของเราเนี่ยเราซื้อเยอะเราซื้อตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราได้กำไร นะแล้วเราก็นับได้ทีละ5,000เลยก็ทำให้แนวคิดว่ามันเอาไปใช้ชีวิตจริงกับการทำงานได้เลย
อืมค่ะแล้วถ้าสมมติถ้าอยากจะให้ปรับปรุงพัฒนาตัว PraxisGo ให้ดีขึ้นนะคะมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่ยุ้ย
เท่าที่เล่นดูนะคะก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเล่นเราก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าเล่นหนึ่งคน เล่นทั้งกลุ่มเนี้ยค่ะทีนี้ถ้าอาจจะทำความเข้าใจมากขึ้นก็อธิบายหรือให้เราเข้าใจมากขึ้นเราก็อาจจะใช้ได้ดีมากขึ้นนะคะ
เวลาการเล่นวันนี้ประมาณ30นาทีอะค่ะเพียงพอไหมคะ
พี่ว่าถ้าให้ดีนะคะอย่างน่าจะใช้เวลาประมาณสัก40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะก็น่าจะเห็นอะไรมากขึ้น
อ๋อค่ะค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น PraxisGo ค่ะพี่อุ้ยจะแนะนำว่ายังไงถ้าคนไม่รู้จักมาก่อนเลย
ต้องมาเล่นนะคะตอนแรกพี่ก็ว่าจะไม่เล่นเพราะว่ามีติดงานพอมาเล่นแล้วบอกโอ้โหถ้าไม่เล่นแล้วเสียดายมากเลยเพราะมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ เวลาใครชวนนะคะหรือว่ามีโอกาสต้องเล่นนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ